โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายเราอยู่บนต้นมะม่วงนะครับ
โอ้โห
กี่คนนะสองหรือสาม
อยู่ต้นไม้3ครับ
อยู่ต้นไม้3คนโอเคโอเค ตอนนี้นะครับเรามีภารกิจไปช่วยเหลือเด็กที่ติดอยู่บนต้นไม้
ขึ้นเรือก่อนนะ เขายังไม่คุ้นทาง ครับครับ ครับสวัสดีครับ
3คนนะครับมีน้องออกมาแจ้ง
กูกลัวหางมันติดอ่ะมันลึกใช่ไหมคันตรงเนี้ย
เข้า
ลึกโอ้โหแม่น้ำเนี่ยลึกมากเลย
นี่นะตาเข้าซอยนี้แต่ว่าออกทางนู้น
ออกแน่ออกเลยนะ
เข้านี่แล้วก็
ออกไปนี่เลยออกไปล่องนี้เลยออกไปล่องต้นไม้เบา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  เบานะเบานะเบานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายเราอยู่บนต้นมะม่วงนะครับ น้องคนนี้ว่ายน้ำออกไปช่วย
ต้นไหนนะฮะ พี่ออกไปที่ต้นเลย
เราได้เจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของเรา ค้างอยู่บนต้นน่าจะเป็นต้นตีนเป็ด
ทุกคนอยากจะตื่นอย่างเดียวพอละผมไปได้
โอ้ยแล้วมันไปกันได้ยังไงวะตรงนี้มันมีสะพานไง
ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยสะพาน
มันลื่นตรงนี้ครับลื่นตรงแถวนี้ครับ
แล้วมันมากันครบไม่มีใครเป็นไรใช่ไหม
นี่ ตอนนี้น้องค้างอยู่
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้โห
กี่คนนะสองหรือสาม
อยู่ต้นไม้3ครับ
อยู่ต้นไม้3คนโอเคโอเค ตอนนี้เป้าหมายอยู่นี่นะ
ต้องเอาหัวทวนน้ำ
แล้วเรามากันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหไอ้ห่าคนอื่นเขาวุ่นงานกันหมดมึงนี่มัน ทางมันมีเยอะแยะไม่ไป
หัวเรือเตรียมผูกเชือกนะครับ ผมจะเข้าไปเรื่อยๆนะ
ลุ้น
ไม่ต้องพายอะไรทั้งสิ้น
ลุ้น
เดี๋ยวห่างไอ้นี่เอง
มันไม่จมน้ำมันลอยตามน้ำมาแล้วมั้ง
มันลอยไม่ได้น้ำมันลึกเม็ดกว่าเนี่ย
ไอจุดนี้หรือว่าที่ไปแจกซาเปาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่นอยู่ตรงสะพานใช่ไหม
ไปให้สุด ล็อกเลย
เบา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 เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยว
เดี๋ยวทีละคนทีละคนใจเย็น
ให้บอกก่อนให้บอกก่อน
ใจเย็น
นี่นะครับมารับเด็กแล้วนะที่ติดอยู่บนต้นไม้นะครับ ที่ติดอยู่บนต้นไม้
เอาโยนเข้ามาโยนเข้ามา เอาลงมาก่อนไอ้เสื้อเขียวมาเสื้อเขียวเข้ามา
ขึ้นมาทีละคนครับ
ตามมานี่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 หลัง แต่เดินเข้ามาอย่างนี้ได้ไหมแต่ว่าขึ้นมาไม่ได้
balance เรือไว้นะ
นั่งขึ้นเลยนั่งพื้นไม่ต้องกลัวเปียก
แมงป่องแมงป่องข้างหลังระวังแมงป่อง ระวังแมงป่องข้างหลัง